บุคคลห้าประเภทนี้ที่เราไม่ควรเอาชนะ เพราะโบราณว่าไว้ ชนะแค่ครั้งเดียว แต่จะแพ้ไปทั้งชีวิต หนึ่ง พ่อแม่ เพราะท่านเป็นคนที่ให้ชีวิตเรามา และยังเลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดี แม้เราจะเถียงจะดื้อแค่ไหน สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมท่านอยู่ดี เพราะสิ่งที่ท่านพูดมาทุกอย่างก็เพื่อหวังดีต่อเรา ไม่อยากให้เราเดินทางผิด แม้บางครั้งคำพูดของท่านอาจจะตรงบ้าง หรือดูเหมือนไม่เข้าใจเราบ้าง แต่ถ้าเราคิดดูดีๆแล้ว มันจะมีสักกี่คนในชีวิตนี้ที่คอยเป็นห่วงเราแบบไม่มีเงื่อนไข แพ้พ่อแม่บ้างเถอะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลย สอง ครูบาอาจารย์ ถ้าคิดว่าชีวิตนี้ไม่ต้องการคำแนะนำจากใครอีกแล้ว คุณก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญของครูบาอาจารย์ แต่ความเป็นจริงคือ คนเราทุกคนเกิดมาล้วนมีครูบาอาจารย์กันทุกคน และพวกท่านก็เป็นเหมือนพ่อแม่คนที่สองของเรา ที่คอยบอกเส้นทางที่เหมาะสมให้เราเดิน ถ้าครูดุก็เพราะอยากให้เราเก่ง ถ้าครูสอนอะไรที่เราไม่เข้าใจก็ให้ถามท่าน เพื่อให้ท่านช่วยอธิบาย ดีกว่าจะเอาชนะด้วยการเมินเฉย หรือทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ลองเปิดใจแพ้ในความรู้ที่ครูบาอาจารย์ให้ แล้วเราจะพบว่ามันดีกว่าการเอาชนะแบบผิดๆ สาม สามีหรือภรรยา ข้อนี้นี่แหละคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะอยากเอาชนะที่สุด โดยเฉพาะเวลาเถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ และการเอาชนะกันในเรื่องแบบนี้ มันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเลย ลองคิดดูนะว่า ถ้าคนหนึ่งชนะ อีกคนก็ต้องแพ้ แล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันจะดีได้ยังไง เพราะฉะนั้น บางทีการยอมแพ้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวเอาไว้ อาจจะเป็นชัยชนะที่แท้จริงเลยก็ได้ สี่ พี่สาวหรือพี่ชาย แม้ในบางครั้ง พวกเขาจะชอบทำตัวเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ไปบ้าง แต่ลองมองอีกมุม พวกเขาก็แค่คนที่โตมาก่อนเรา เขาอาจจะรู้มากกว่าเรา และที่สำคัญคือเขารักเรามาก ถึงขั้นยอมเราในหลายๆเรื่องได้ และการทะเลาะกับพี่ของตัวเองนั้น มันไม่เคยจบลงด้วยดีเลย เพราะฉะนั้นลองปล่อยให้เขามีมุมที่ชนะบ้าง แล้วเราจะเห็นว่าน้ำใจกับความรักจากพี่มันมีมากแค่ไหน ห้า เพื่อนรัก เพราะเพื่อนคือคนที่จะอยู่ข้างเราไปตลอด ไม่ใช่คู่แข่งในชีวิต แต่ถ้าเราคิดว่าเราต้องแข่งกับเพื่อนทุกเรื่อง ก็อย่าลืมสิ่งสำคัญไปว่า เพื่อนคือการสนับสนุนกันและกัน เพราะฉะนั้นแพ้เพื่อนบ้างในบางครั้ง เพื่อให้เขาได้ภูมิใจ หรือรู้สึกดี การแพ้ให้เพื่อนรักของตัวเอง มันไม่ได้ทำให้เราดูด้อยลงหรอก แต่กลับกันมันมักจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนแข็งแรงมากขึ้นมากกว่า